ครั้งที่แล้วเราพูดถึงพระนามที่2และที่3นะครับก็คือพระนามอัลเราะห์มานและก็อัลเราะฮีมอัลเราะห์มานนี่คือเป็นความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อสรรพสิ่งทั้งมวลและก็อัลเราะฮีมก็คือเป็นความเมตตาที่มีต่อ
มัน เขียวอะ
บรรดามุมินหรือบรรดามุสลิมเท่านั้นเป็นความเมตตาที่มี
มันเป็นเขียวนี่
ผู้ต่อศรัทธาเท่านั้นซึ่งความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมากที่สุดมากแม้กระทั่งมากมากแม้กระทั่งเอาความเมตตาของแม่หรือความเมตตาของคนทุกคนทุกสรรพสิ่งในโลกนี้รวมกันก็ยังน้อยกว่าความเมตตาของอัลลอฮ์ความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ประทานลงมาในโลกนี้แค่1ส่วนอีก99ส่วนก็จะมีความเมตตาที่จะให้บนสวนสวรรค์ส่วนในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงในเรื่องของความเมตตาต่อนะครับความเมตตาของพระองค์อยู่เหนือความพิโรธของพระองค์ความเมตตาของอัลลอฮ์อยู่เหนือความโกรธของอัลลอฮ์เมื่อเรากลับตัวเป็นคนดีพระองค์จะอภัยทั้งหมดให้เราไม่ว่าเราจะเคยทำให้พระองค์กริ้วมากแค่ไหนก็ตามรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าลัมมาฟะรกัลลอฮุมินัลคอลกิกะตะบะอะลาอัรชิฮิเราะห์มะตีซะบะกัตฆอดบีเมื่ออัลลอฮ์เสร็จสิ้นจากการสร้างสรรพสิ่งทั้งหลายแล้วพระองค์ทรงจารึกที่บัลลังก์ของพระองค์ว่าเมตตาของฉันนำหน้าเหนือความพิโรธของฉันหะดีษบันทึกโดยอะห์มัด ฐานะซอฮีฮ์ความเมตตาของพระองค์อยู่เหนือกอดะลิขิตของพระองค์ด้วยหากเราเชื่อมั่นว่าเมตตาของพระองค์อยู่เหนือกับกำหนดกอดะหรือลิขิตของพระองค์แล้วเราจะไม่มีวันสิ้นหวังในความเมตตาของพระองค์เหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในสมัยท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามที่ทุกครั้งที่อัลลอฮ์กำหนดให้นางเป็นหมันนางก็จะกล่าวว่ายารอฮีมผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาแล้วเมตตาของอัลลอฮ์ก็นำหน้าการกำหนดของพระองค์พระองค์ก็ให้นางได้มีลูกตามที่นางปรารถนาฉะนั้นไม่ว่าเราจะยากลำบากหรือเดือดร้อนแสนสาหัสตกต่ำหรืออับจนเพียงใดมุสลิมก็จะไม่หมดอาลัยกับชีวิตคิดฆ่าตัวตายเพราะเราจะไม่สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์แม้เรา
ครับ
จะเคยเป็นคนไม่ดีมาก่อนแต่พระองค์ทรงให้เราโอกาสเราเสมอเพียงเราไม่สิ้นหวังกับความเมตตาของ
ครับ
ความเมตตาของพระองค์อย่างเด็ดขาด มารชัยฏอนพยายามให้เราสิ้นหวังจากความเมตตาของพระองค์จนเราไม่มีกำลังใจที่จะทำความดีฉะนั้นไม่ว่าเราจะสิ้นหวังแค่ไหนขอให้เราเพียงทำน้ำละหมาดคืออาบน้ำละหมาดและละหมาด2 รอกอะห์ขออภัยโทษและขอความเมตตาจากอัลลอฮ์เพียงเท่านี้ชัยฏอนก็จะพบความพ่ายแพ้อีกครั้งเพราะเราทำเต็มที่ของเราแล้วพระองค์ เป็นผู้ที่มีความเมตตามากที่สุดกุลยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิมลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาฮ์อินนัลลอฮะยัฆฟิรุซซุนูบะญะมีอะอินนัลลอฮะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมจงกล่าวเถิดปวงบ่าวของฉันผู้ที่ได้ละเมิดต่อตัวฉัน ต่อตัวเองได้ทำผิดอย่างมากมายพวกเจ้าอย่าได้สิ้นหวังต่อความเมตตาของอัลลอฮ์แท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงอภัยในความผิดให้ได้ทั้งหมดแท้จริงพระองค์นั้นคือผู้ทรงอภัยผู้ทรงกรุณาเสมอสุเราะห์อัสซุมัรอายะห์ที่53กล่าวโดยสรุปก็คือว่าความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ยมีอยู่เหนือความโกรธของอัลลอฮ์และบางอย่างก็คือว่าอัลลอฮ์ทรงกำหนดทุกอย่างแล้วแต่บางทีอัลลอฮ์ทรงเปลี่ยนการกำหนดเดิมของอัลลอฮ์ไปสู่การกำหนดใหม่อย่างเช่นในกรณีของผู้หญิงท่านหนึ่งอัลลอฮ์ทรงกำหนดให้เขาเป็นหมันหมายถึงว่าเขาไม่มีลูกผู้หญิงในสมัยนบีมูซาแต่แล้วเขาขอต่ออัลลอฮ์เขาดูอาต่ออัลลอฮ์จนอัลลอฮ์เมตตาเขาเมตตาหญิงคนนั้นและทำให้เขาเนี่ยคือมีลูกขึ้นมาใหม่แม้ว่าเราจะมีความลำบากแค่ไหนแม้ว่าเราจะเคยทำผิดแค่ไหนอัลลอฮ์ก็จะทรงตอบรับการเตาบะห์การขออภัยโทษต่อในการทำผิดและเราไม่ทำผิดอีกซ้ำอีกครั้งอัลลอฮ์ก็จะทรงให้อภัยทุกครั้งไม่ว่าเราเนี่ยคือและชัยฏอนจะเป็นคนที่จะยุยงให้เราเนี่ยคือทำความผิดดังนั้นเนี่ยคือจงต่อสู้กับมันวิธีการต่อสู้มีหลายวิธีวิธีหนึ่งที่อัลลอฮ์ทรงบอกก็คือว่าให้อาบน้ำละหมาดแล้วอาบน้ำสองรอกอะห์หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือว่าไม่ว่าชัยฏอนจะรบกวนเราแค่เพียงแค่ไหนให้เราเนี่ยคือสู้กับมันและก็พยายามต่อสู้กับมันพยายามจะทำดีกับมันนะพยายามจะทำดีพยายามไม่ใช่ว่าทำดีกับมันนะพยายามทำความดีให้มากๆแล้วมันจะแพ้เองอาบน้ำละหมาดกล่าวอัลลอฮุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์